มาแล้วถึงสวนนงนุชแล้วไป อันนี้เป็นสวนกระบองเพชรเลยข้างหน้า อย่ามือจิ้มนะลูกเข็มทั้งนั้นเลยเลย <laughs> โอ้สวยเนาะ
ยืนตรงกลางครับยืนตรงกลางครับบนสูงบนยิ้ม ยืนตรงกลางพี่ยืนตรงกลางครับ น้องเขายิ้มแล้วครับ ยืนแล้วยืนเลย หนึ่งสองสามไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวน้องไม่ทำอะไรครับยิ้ม สองนิ้วสู้ๆครับ โอเคเดี๋ยวพี่ถอยไปนิดนึงพี่ถอยไปนิดนึง โอเคครับ
โอ้เมื่อกี้เราให้อาหารช้างนะโหช้างสวัสดีเขาสวัสดีเป็นกรุ๊ปเลย เธอเขาสวัสดีเป็นกรุ๊ปเลย ไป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 อ่ะแม่มา
กลัวจีน่า
<laughs> เด็กกันนะ เด็กเขากลัวช้างครับ ฮาย กลัวไหมอ่ะรูปได้ไหม อันนี้ยังมีน้อยๆอยู่ลูกเดี๋ยวไปดูข้างในครับ เรามาข้างในแล้วนี่ก็ยังมีการให้อาหารช้างอยู่ อ๋อนู่นทางนู้น เป็นสวนสวยๆเลยจีน่าเห็นไหม ไปเดี๋ยวเราตามแม่ไป เดี๋ยวเรารอขึ้นรถชมวิวกัน บัตรมันใช้ได้ทั้งขาไปและขากลับเลยใช่ไหมแม่
ไม่รู้ขาไปขากลับแหละเขา
โอ้ ไดโนเสาร์ มีพันธุ์อะไรมั่งอะลูกโอ้มีจระเข้ด้วยเหรอ เนี่ย โหเหมือนเนาะ เหมือนมากเลย อะไรลูก <laughs> โอ้ยมีกันอยู่แค่นี้ไม่พลาดหรอก นี่ดูสิเหมือนมากเลยอ่ะ โอ้ มีไหม กำลังเดินมาป่ะ เหงาเหงานะวันนี้ มีกันอยู่แค่นี้ทีน่ารถกำลังจะออกแล้วค่ะ ปูนปูนปูน บาย
เวลาครับผม
มีแค่นี้เราก็ไปแค่นี้
ฮัลโหลครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนนงนุชพัทยานะครับ1 ใน 10สวนสวยนะครับที่สุดในโลกนะครับ
คนไม่มีคนเลย
เดินด้านซ้ายมันเลยเป็นอาคารวัตถุโบราณนะครับเป็นของเก่าของสะสมนะครับ ตั้งแต่สมัยคุณแม่นงนุชนะครับขึ้นไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับ
อ๋อ โอ
ลูกค้านักท่องเที่ยวลอดท้องช้างได้นะครับ
้ โอ
ช้างเชือกนี้เราได้ทำพิธีเรียบร้อยนะครับเผื่อลูกค้าอยากจะลอดท้องช้างนะครับเพื่อความโชคดีอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
้ ยอด สุดยอด
เป็นช้างพญาสุทัสสารนะครับ
อืม ว้าว
สวนนงนุชพัทยาเราก็มีพื้นที่ 1,700 ไร่นะครับ
โอ้มีรถตามมา
ก็เปิดเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ.
ช้างใช่นี่ลูกช้างเราจะเข้าไปข้างในกันแล้ว อ๋อนี่ขนม
ด้านหน้าพาไปเลยเป็นต้นแส้หางม้านะครับหรือว่าต้นเจ้าหัวโตนะครับ
อ๋อ
ด้านหน้านะครับ
เอ
การ์เด้นวิลล่าห้องพักพักได้ 4ท่านนะครับ
นี่ทางซ้ายเป็นห้องพัก
เป็นบ้านเป็นหลังนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ
อ๋อทางขวาเป็น
1ห้องนั่งเล่นนะครับ
ว่า
ส่วนด้านหน้าพาไปเลยเป็นสวนกระถางนะครับ
มีรูปปั้น โอ้ปั้นเขาปั้นเหมือนนะ
ส่วนด้านในสวนกระถางก็จะมีสวนสับปะรดสีนะครับ มีสวนกล้วยไม้นะครับ
ถึงจุดแรกแล้วไปลุย ไปจุดแรกของเรา จุดแรก สวนสับปะรดสีกับไดโนเสาร์ นี่ โอ้ เขาทำปากไงลูก โอ้ <laughs> อ๋อนี่แกไมโคร ข้างในจะเป็นสวนสับปะรดสี นี่เรามาพักร้อนกันที่กาแฟไอ้บ้านนอก ชื่อเท่อะ ไป กินคลายร้อนก่อน มากินไอติมด้วยอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย <laughs> พี่น้องอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับอร่อยแม่ไปสั่งของกินนะ โอเค กาแฟได้แล้วครับ ที่ตัวที่เชื่องๆอ่ะลองปีนดูไหม ลองปีนไหมมา ฮึบเอาขาคว้าขึ้นไปเลยฟาด ฮึบ
ไม่เอา
โอ้โห อ๋อ สมัยก่อนเขาขี่ไดโนเสาร์มันอย่างนี้นี่เอง จะตั้งชื่อว่าอะไรดี
Apple A
แอปเปิล นี่น่าขี่ได้ด้วย โอ้ พี่น้องขี่ไหมขี่ตัวนั้นน่ะ ขี่เลย ขึ้นเลยปีนเลย <laughs> ครับเลย พาพ่อไปหน่อย ไปไหนดี <laughs> ยูปูเปียร่า ไปเลยฉันเลือกนาย เดี๋ยวเรามาดูปลากัน เห็นมีเบ็ดนะไม่ใช่เอาไว้ตกปลานะ เอาไว้ให้อาหารปลานี่จีน่าเห็นไหมลูกเห็นครีบไหม เห็นครีบไหมครับครีบใหญ่ๆ
ถ้าพี่นกตกไปนะ มันกินเลยอ่ะ
เลี่ยม โหแสดงว่าลึกแล้วน่ะ
ทำไมอ่ะโอ้
นี่เขาเริ่มมาแล้ว มาไปต่อ โอ
ทางด้าน้ซ้ายมือคือตึกมดครับผมมาเปรียบเสมือนสัญลักษณ์พนักงานของเรานั่นเองนั่นก็คือมดงานนะครับสมมติว่ามีพนักงานมากกว่า
อ๋อ
3,000 คนเลยนะครับ
โอ้
ด้านซ้ายมือในสวนอิตาเลียนก็คือองค์ท้าวมหาพรหมของเรานั่นเองนะครับ
ปลาหมี หมี อ๋อ
ส่วนทางด้านขวามือชั้น2นะครับนั่นคือสวนรถนะครับรวมรถแปลกรถหายากของคุณกำพลตันสัจจาประธานบริษัทของเรานั่นเองครับผม
อ๋อโอ้ไม่ได้มาดูรถเลย อัลปาก้าก็มีนะ
ทางด้านขวามือคือสวนรวมพันไม้นะครับมีกิ้งก่าแผงคออยู่ด้วยเต่าคอยาวที่สุดในโลกอยู่ในสวนบอนไซของเราครับผม
โอ้ โอ้มีโคโมโด
ทางสวนนงนุชนะครับยังมีสกายวอล์กให้สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ต้องการเดินชมวิวมุมสูงด้วยคุณลูกค้ามีแรงเหลือสามารถเดินกันได้ครับผมระยะทางราวๆ5
โอ้
กิโลเมตรนะครับ
<laughs> แรงเหลือนะ
ใช่ครับผมสามารถแกะสลักเลข5สัญลักษณ์ความสุขนั่นเองและเลข9นะครับเป็นเลขมงคลของคนไทยครับผม
เอ อ
จริงๆคนไทยมีเลขมงคลหลายเลขนะครับโดยเฉพาะวันที่1กับวันที่16ใช้หิน138ก้อนนะครับจากอำเภอนาดีจังหวัดป้ราจีนบุรีครับผม
โอ โอ้ตือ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 
ส่วนทางด้านซ้ายมือสวนปาล์มโลกของเรานะครับเรามี Four Tower 4 หอคอยแต่ละประเทศอยู่ด้าน้ในด้วยก็จะมีประเทศไทยนะครับพม่าลาวและอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ
โอ โอ
เดี๋ยวขากลับคุณลูกค้าจะได้เข้าไปชมนะครับ
้
ส่วนกำแพงสีทองสุดนั้นคือกะลามะพร้าวทะเลจำลองหรือมะพร้าวพ่นสารนะครับ ส่วนทางด้านในกรงทางด้านซ้ายนั่นคือมะพร้าวทะเลหรือมะพร้าวพ่นสารนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ
ใช้ระยะเวลา30
้
ปีนะครับกว่าจะมีลูก
โอ
ต้องรออีก 7 ปีกว่าลูกจะสุก
้ โซนนี้ห้ามเดินเข้านะครับเป็นเนอร์เซอรี่ของกระบองเพชรนี่ห้ามเข้า
ทางด้านซ้ายมือก็คือเนอร์เซอรี่ปาล์มของเรานั่นเองนะครับสวนนงนุชเรานะครับมีพันธุ์ปาล์มมากที่สุดในโลก
เฉพาะคนที่นั่งรถเข้ามาเท่านั้นนะครับ โอ้ โอ้เคราฤาษี
มีมากถึง 1,400 ชนิดเลยนะครับ
โอ้
ที่ห้อยอยู่ข้างทางด้านซ้ายมือนั่นก็คือโหนดฤาษีหรือเคราฤาษีนั่นเอง
สวนหิน อ่า ใช่โซนนี้ถ้าเกิดเดินเข้ามาเข้าไม่ได้นะครับต้องนั่งรถเข้ามา
ครับ
โอ
ขวามือก็คือเนอร์เซอ้รี่ชวนชมของเรานะครับเราจะคอยดัดคอยแต่งกิ่งนะครับผมอยู่บริเวณนี้นะครับสำหรับชวนช้มของเรานะครับต้องรดน้ำให้พอดีด้วยถ้ารดมากไปรากจะเน่าได้นะครับ
โอ้ชวนชมโอ โอ้สับปะรดสี
ส่วนทางด้านซ้ายมือในกรงนั่นก็คือที่เพาะพันธุ์มะพร้าวทะเลหรือมะพร้าวพ่นสารที่เราเพิ่งผ่านมานะครับ
อ๋อ
เอามาดูทางด้านขวามือชวนชมรากสีทองนะครับสังเกตโคนรากมันครับผมจะเป็นสีทองนะครับถ้าโดนน้ำจะเป็นทองอลามเลยนะครับ
ลูกละ 50,000 นะเมื่อกี้ อ๋อ
หาชมได้ยากนะครับราคาไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม โชเฟอร์ไม่รู้นะครับ
<laughs> มาแล้ว
บริเวณนี้นะครับคือเนอร์เซอรี่สับปะรดสีของเรานั่นเองครับผม
โอ
มีมากมายห้ลากหลายสีสันเลยนะครับ
สับปะรดสีน็อบดูดิ
สับปะรดสีของเรามีทั้งโชว์ใบทั้งโชว์ดอกนะครับโชว์ดอกจะอยู่ฝั่งข้างทางด้านซ้ายมือเลย
โอ้ สีสัน
ทางสวนเราก็มีการ์เด้นเซ็นเตอร์ด้วยศูนย์จำหน่ายพันไม้ของเรานั่นเองอยู่ตรงบริเวณทางออกใกล้ลานจอดรถเลยนะครับ พันไม้ในร่มและสวนกระถางของเรานั่นเอง
โอ้สวนกระถางครับ สวยอ่ะ
ในนี้นะครับก็จะมีกระถางแปลกๆหน้าตาน่ารักมากมายเลยครับผม
โอ้
หนึ่งเดียวในประเทศเลยนะครับเพราะสวนนงนุชเรามีโรงงานปั้นกระถางใช้เองนะครับ กระถางทุกใบในสวนนงนุชเราปั้นเองเลย
โอ้
เราไม่มีจำหน่ายด้วยนะครับ เราจะให้คุณลูกค้าได้เห็นที่นี่ที่เดียวนะครับ
โอ้ยแคคตัส
มีเป็นหมื่นๆต้นเลยครับอย่างนี้นะครับ
โอ้นี่ทั้งหมดเลยเนี่ย โอ้
ส่วนในกระถาง
ชอบไหมลูก
ฟ้าสองข้างทางก็จะเป็น
สวยป่ะ
อากาเว่
ครับ
ลิ้นมังกรลิ้นแม่ใหญ่นั่นเองนะครับ
สุดยอดเลย รอบที่แล้วเมื่อ 3 ปีที่แล้วมาไม่เจอแบบนี้เนี่ย
เราไม่ให้คุณลูกค้าได้เดินลงชมสวนตรงนี้นะครับเราได้ขึ้นรถชมสวนอย่างเดียวเลย คาดว่าถ้าปล่อยให้เดินทุกวันทุกวันนะครับ
โอ้
จากประเทศสเปน ต้นละ100,000 กว่าบาทครับผม ถัดมาเป็นสวนไม้นานาพันธุ์รวมพันไม้มากมายกว่า200 ชนิดเลยนะครับแล้วก็จะมีนกฟลามิงโก้ด้วยครับ ใช่ครับเป็นนก
บัวสวนบัว โอ้มีจระเข้ด้วย โอ้ยเจอไดโนเสาร์แล้ว
เรากำลังเข้าสู่ทางด้านหลังภูเขาไดโนเสาร์แล้วครับผมไดโนเสาร์ของเรานะครับมี 340 สายพันธุ์เราปั้นไปแล้ว 1,000 กว่าตัวยังคงปั้นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกตัวนะครับเราปั้นเท่าขนาดจริงเลยครับผมมีผู้เชี่ยวชาญนะครับในทำการศึกษาข้อมูล
ไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลย
ครับ แกะสลักเลข8นะครับ อ๋อนี่แหละครับ เป็น
โอ้
มันจะเป็นพวกพันธุ์คล้ายๆหญ้า
นับดู
แต่เป็นต้นใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นต้นมะรุมมาดากัสการ์ของเรานั่นเองนะครับเราได้เห็นการ์ตูนหลายๆเรื่องเลยนะครับ
ชอบไหม ชอบไหม นี่นกจระเข้ โอ้ มันเป็นตะโขงแล้วนะ ปากเล็กๆ
จระเข้
มาถึงจุดที่รถขากลับของเราแล้วนะครับ คุณลูกค้าที่เดินบนสกายวอล์กก็ได้นะครับ มีหลังคาไม่ร้อนครับ ทางขึ้นอยู่ในร้านกาแฟชั้น2นั่นเองครับผม ส่วนในสวนตะบองเพชรของเราก็มีตะบองเพชร
ดูตรงสวนตรงนี้แหละ
สายพันธุ์เลย มากกว่า 50 สายพันธุ์ด้วย มีพัดลมไอน้ำเย็นๆครับไม่ต้องกลัวร้อนเลย
โอ้ สวนหินนะลูก มันร้อนมากเลยเรายังไม่ไปนะ โอ้สวยนะแต่ว่าโอ้ร้อนมาก ตอนนี้เราอยู่ข้างบนจ้าจีน่า ใช่ไหม มีปลาโลมา ใกล้เป็นตอนเย็นแล้วครับนี่เราเดินสกายวอล์คข้างบนใช่มีโลมาด้วย นี่ ดูสิเนี่ยดูจากข้างบน สวนใหญ่ไหม ใหญ่ อ่ะเดินไหม ไป อ้าว <laughs> เป็นแม่อุ้มหน่อย นู่นรถชมวิว หอยกับปลาหมึกรวมกัน มีคนโอ้ยโอ้ยอุบิเหตุอุบิเหตุอุบิเหตุเอาดีๆ ถ้าฝนตกนะใช่ไหม ฟ้าผ่าออกมาปุ๊บไดโนเสาร์มีชีวิตปั๊บเนี่ย Jurassic Park เลย โอ้ยลมดีอ่ะ มดยักษ์
ทำไมเป็นมดยักษ์
มดยักษ์มดไดโนเสาร์ไงลูก
มันอย่างนี้หักโค้งอย่างนี้ได้เหรอพ่อ
แม่อันนี้หาง อันนี้หาง หัวอยู่นู่น นู่น ไปดูไหม
ไม่ไป
เดี๋ยวรอดูรถว่ารถเขาจะออกกี่โมง
ตัวนี้แหละนะ
ไปไปไป นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไดโนเสาร์เยอะเลยตรงนี้ ไป โอ้ย ไดเจ้า ไปลูกไป
เจ้า เจ้านี่ไง
น่าเดินไหม
เจ้านี่
ไง <laughs> แม่เกาอยู่นี่ โอ้เยอะแยะเลยเนี่ยหุบเขาไดโนเสาร์ โอ้ รอบที่แล้วเรา อ๋อพี่น็อปเกิดอันนี้ซะก่อน เกิดความวิตกกังวลซะก่อนก็เลยไม่ได้เข้ามาดูตรงนี้กันตอนนั้นพี่น็อปเพิ่ง2 ขวบ มันจะเป็นทางเนินขึ้นไปนะครับต้องใช้แรงหน่อย สเตโกซอรัส พาราซอโรฟอรัส ฟัส ดูโอ้แรปเตอร์เปล่า <laughs> มันคือไก่
ไก่ไก่ย่าไก่ย่าไก่ขาว
<laughs> เข้ามาอยู่ท่ามกลางไดโนเสาร์แล้วนะ โอ้เนินลงไปนะทีน่าจะถอยหลังลงไปนะลูกไปขึ้นไปขึ้นไป โหที่ขนาดเท่าจริงหมดเลยเนี่ย เราจะอยู่รอดยังไงเนี่ยชีวิตเรา <laughs> พี่น้องลองนึกที่ถ้าเกิดไดโนเสาร์กัดเราทำไงอะฮะ แง่ <laughs> โอ้เหมือนมาก ไปลูกไป โทษนะครับ นี่ raptor นี่บลูนี่ น็อปบลูบลู นี่บลูบลู ต้องถ่ายแล้วต้องถ่ายแล้วมาเร็วพี่น็อป ถ่ายกับบูหน่อยโหบู <laughs> ถ่ายกับบูโอ้ ไปเร็ว ไปเร็ว ไปแล้วไปเร็ว โอ้ยอันนี้ไปได้นะเนี่ย โอ้แต่ว่าอันตรายนะ อันตรายอันตราย จีน่ายังไปไม่ได้ข้างล่างมีแต่โหน็อปข้างล่างมีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โหเจ๋งอ่ะ ไทแรนโนซอรัส นี่คือไฮไลท์พระเอกของเรา เสียงมาจากไหนนะเสียงมาจากไหน ไดโนเสาร์ใช่ลูก ว้าว โอ้พอแค่นี้ก่อน bye bye กล้องด้วยเร็ว น้อง bye bye กล้องหน่อยครับทางนี้คนนี้ bye bye <laughs> น้อง bye bye กล้องหน่อยลูก bye bye ไปเร็วพากลับหน่อยเร็ว
ไปจับไข่ดิจับไข่จับไข่ไดโนเสาร์นู่นไข่ไดโน
พี่นับ พี่นับพี่นับ bye bye <laughs> พาทัวร์ขากลับ เวโรซีแรปเตอร์ พี่นับครับ stop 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 เลยลูก stop เลยหยุดเลยหยุดเลย bye bye จีน่า bye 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 ไหม โอ้ใหญ่มาก
ถนนไดโนเสาร์นะครับ หรือถนนอเวนิวนั่นเองและที่มีตัวเสาเยอะที่สุดเลยนะครับ
โอ้น่าชอบไหมลูก
เสาฉลามสองและขวามือนะด้านหลังของไดโนเสาร์นะครับ
ชอบไหม
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ
ว้าว ว้าว โอ้นี่มองไม่เห็นเลย
ศาลาสีเมือง
ทุกคนดูหมีแพนด้าครับ
หายไปแล้วแฮะ
โอ้มีอูฐด้วย มีแพนด้ามีอูฐด้วยโอ้ แล้วอูฐยิ้ม
โอ้จิ๋วและซ้ายมือนะจุดนี้ครับ
โอ้ยหมู หมู นี่ไบซัน
ต้นมะพร้าวทะเลที่เราเห็นอยู่ลูกองค์นะที่สวนนงนุชพัทยานี่เป็นแหล่งผลิตต้นมะพร้าวทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ
สวนเฟิร์น
ต้นมอนเตล่านะใบจะเป็นอย่างนี้มอนเตล่านะ
โอ้
ต้นบีโกเนียแดงด้านซ้ายมือนะครับ
ด่าง
ฟิลเลอร์ไม้ใบพายนะใบจะเหมือนใบพายเลยนะฟิลเลอร์วิลเลียมนะฟิลเลอร์มะละกอสีทองนะครับ
โอ้
ต้นบอนสีอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ สูงจะเป็นต้นเข็มสามสีนะ
โอ้
ต้นมะขามเลื้อยและกิ่งก็จะเลื้อยลงมาครับ ซ้ายมือจะเป็นต้นคิงออฟคิงนะใช้รับพิธีของในหลวงร.9ได้ที่กรุงเทพครับ
โอ้
เกลเลอร์เลยครับในกระถางสองฝั่งข้างทางนะครับ
สวยนะ
ถัดมาก็จะเป็นต้นปีกหงส์นะ
สวยไหม
ต้นข้าวหนักเหลืองในกระถางซ้ายมือนะครับ จุดนี้จะเป็นเนื้อชนิดสับปะรดสีชอใบนะครับที่เห็นก็มีหลากหลายสายพันธุ์มีหลากหลายสีนะสับปะรดสีชอใบนะ
อ๋อ
ที่เห็นนะห้อยอยู่จะเป็นต้นกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้นั่นเองนะครับ ใบพายใบจะเหมือนใบพายเลย แต่ทีหน้างอใบเด่นใบยักษ์นะครับ และที่อยู่ในกระถางนี้เป็นต้นนีออน
มีต้นไม้เยอะไปหมดเลย
ต้นมะกอกโอลีฟท่านนำเข้าจากประเทศสเปนครับที่เราเห็นกำลังจะมาทำเป็นบอนไซนะครับ
โอ้
ต้นหูกระจงแคระน้ำใบจะเล็กที่สุดเลยแล้วซ้ายมือ
ก็จง
ต้นไทรจีนนะเลขมงคลเลข8นะลำต้นของเขาจะเป็นเลข8นะครับ
โอ้
และที่เราเห็นเป็นรูปหัวใจนี่จะเป็นชาฮอกเกี้ยนนะครับ บอนไซไม้ก่อหินเนี่ยกระถางด้านขวามือนะจุดนี้ครับ แล้วตะโกดัดตะโกดำที่อยู่กระถางซ้ายมือนะใช้ราชพิธีของในหลวงร.9ที่กรุงเทพครับ และชนิดต้นไม้ภายในด้านในจุดนี้นะครับ ซ้ายมือจะเป็นต้นเศรษฐีสันด่างครับ ต้นไม้หายากหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่เห็นในกระถางครับแล้วก็จะมีต้นกล้วยแดงเสือพานครับ ซ้ายมือจุดนี้จะเป็นพันไม้ตระกูลใบด่างนะครับทั้งหมดเลยนะ
โอ้
ต้นมันเตล่าด่างนะพิโรมะละกอใบจะเหมือนมะละกอเลยนะ ต้นปีกหงส์ครับต้นกระดาษด่างนะครับ
โอ้
ต้นกล้วยแดงใบจะเป็นสีแดงนะครับ
โอ้
ฟิโลมะละกอครับ ต้นเศรษฐีสันด่างครับฟิโลก้านส้มต้นหางปลาทูที่เห็นใบใหญ่นะเป็นหางปลาทู กวักมรกตอยู่ด้านขวามือนะครับจุดนี้ถ้าถัดมาจะเป็นกวักมรกตใบดำใบจะเป็นสีดำนะครับ เป็นโรคผักชีอยู่ด้านขวามือนะเป็นใบที่เหมือนผักชีจะมีต้นเดียวด้วยนะ ต้นดอกองุ่นด้านซ้ายมือนะครับจุดนี้ครับ และชนิดไม้ดอกอยู่ด้านหน้าของเรานะ อาคารด้านหน้านี่จะเป็นอาคารหอประชุมนานาชาตินะจุคนได้ 10,000 คนและ 10,000 ท่านนั่นเองนะครับ ต้นไม้แนวถางสองฝั่งข้างผลิตภัณฑ์ของสวนพัทยาจำหน่ายจุด Garden Center ด้วยนะครับเชิญครับท่านมาเดินที่ชมดูต้นไม้และสิ่งของของสัตว์ได้จุดนี้ Garden Center นะครับ สวนตะบองเพชรใหม่อยู่ด้านขวามือนะครับ เราจะมีแนวเสาพันธุ์ไทย 12 สายพันธุ์อยู่ด้านในด้วยนะจะมีพระ 9 วัดมูลที่ 5 ไร่อยู่ด้านในเช่นกันนะเชิญลูกค้าท่านมาเดินได้ชมถ่ายรูปกันด้านในจุดนี้ก่อนกลับก็ได้นะ เสาปลาบากอถ้าแบ่งกระถางหรือมีชื่อสวนบอนไซนั่นเองด้านซ้ายมือนะจุดนี้นะ ต้นบอนไซยักษ์ก็เด่นกระถางใหญ่ด้านหน้าซ้ายมือ
โอ้
ที่เราเห็นเป็นกำแพงด้านหน้าเป็นการจัดตกแต่งสวนแนวตั้งนะเพื่อประหยัดพื้นที่นะมีชื่อว่าสวนอาคาเว่นะครับหรือตัวอีกัวน่าในดูกิ้งก่าแผงคอนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ก็จะเป็นต้นมะรุมมาดากัสการ์นะสายพันธุ์ต่างประเทศนะ สวนสไตล์ยุโรปและอิตาเลียนนะครับจะมีสวนสวยรูปหัวใจอยู่ด้านในด้วยนะครับ ลูกค้าเดินตรงเข้าไปด้านในก็จะเจอสวนน้ำพุนะแล้วก็จะมีห้องอาหารพักพึ่งครับเป็นอาคารครับ ปูนปั้นตัวแรกคูณปูนปั้นตัวแมงมอสครับต้นชวนชมครับที่เห็นในกระถางใหญ่นะ อาคารเก็บสิ่งของเก่าแก่วัตถุโบราณของคุณแม่นงนุชเชิญลูกค้าท่านเดินขึ้นไปเช็คชมดูก็ได้นะครับอาคารหลังใหญ่ด้านหน้าซ้ายมือที่เราเห็นนะครับ สวนสวยลอยฟ้าและครัวห้องอาหาร